แล้วมันหัวคน
อืม
โอเคจะได้ไม่หัวมันไม่
สวัสดีครับ สวัสดี คนไทย เยาวชนไทย นิสิตนักศึกษาในประเทศไทยทุกท่าน เราคนไทยผู้รักประชาธิปไตยในสหรัฐอเมริกา ออกมาอีกครั้งหนึ่งส่งกำลังใจไปถึงพวกท่าน ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณทนายอานนท์นำพาที่แสดงความกล้าหาญ วิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์อย่างตรงไปตรงมา ขอบคุณคุณไม้จากนอก ที่ยืนเด่นท้าทายเผด็จการ และต้องขอบคุณเยาวชนนิสิตนักศึกษาที่กล้าก้าวออกมาเรียกร้อง ให้รัฐบาลหยุดคุกคามประชาชน ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ และให้รัฐบาลลาออก ข้อความต่อไปนี้เป็นข้อเสนอและข้อเรียกร้องของเรา ถึงคนไทยผู้รักประชาธิปไตยทุกท่าน เรา ขอสนับสนุนกระบวนการปรับโครงสร้างประเทศไทยให้พ้นจากบ่วงมารอำนาจของเผด็จการ อันซ่อนรูปมาในนามประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ที่เยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาเกือบทุกสถาบันทั่วประเทศ ออกมา ชุมนุมเรียกร้องกันไม่เว้นแต่ละวัน เราเห็นด้วยกับข้อเรียกร้องให้ยุบสภาและร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยยึด โยงกับความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง เราเห็นด้วยกับการตั้งสสร หรือสภาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ทนายอานนท์นำพาได้กล่าวไว้อย่างละเอียดในคำปราศัยเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2563 จนเป็นผลให้ เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาตำรวจใช้อำนาจอุกอาจเข้าล็อกตัวทนายอานนท์โดยอ้างว่าทนายอานนท์ทำผิดพรกฉุกเฉินที่ไปร่วมชุมนุมกับนักศึกษาเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 อานนท์นำพาและไม้ระยอง หรือภานุพงษ์จาดนอก เพื่อนนักกิจกรรมอีกคนถูกหิ้วแขนลากเอาตัวไปคุมขัง ที่สถานีตำรวจบางเขนทั้งคืน โดยไม่มีหมายศาล แต่ก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในเวลาต่อมา ใครก็ตามที่ออกคำสั่งให้ตำรวจเข้าจับกุมทนายอานนท์และเพื่อน ครั้งนี้ ไม่เพียงใช้อำนาจอย่างเผด็จการตามใจตนแล้ว ยังแสดงถึงความคิดจิตใจอันเหี้ยมโหด ก้าวร้าวทำร้ายนักกิจกรรมประชาธิปไตย อย่างชนิดที่สังคมไทยทนไม่ได้อีกต่อไป การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ มีความจำเป็นอย่างยิ่งต้องกระทำให้เสร็จสิ้นอย่างรวดเร็ว เราเห็นด้วยกับข้อเรียกร้องของเยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษา ที่ให้ประยุทธ์จันทร์โอชาลาออก เพราะมัน คือผู้สืบทอดอำนาจคสช.ตัวพ่อ ประยุทธ์และเครือข่ายเผด็จการ จะหน้าด้านเพียงใด ถ้าประชาชนและพรรคฝ่ายค้านให้การสนับสนุน พร้อมกันไล่ตะเพิดพวกมัน พวกมันก็ต้องสมสารหางจุดตูดออกไปแน่นอน เราจึงเรียกร้องมายังชาวไทยผู้รักประชาธิปไตยทุกท่าน อย่าได้ยึดติดกับวิธีการค่อยเป็นค่อยไปอีกต่อไป ประชาชนไทยทุกท่านจงก้าวออกมาและทำภารกิจกวาดล้างเผด็จการและเครือข่ายของพวกมันตั้งแต่หัวจรดตีนให้จบสิ้น ภายในยุคเรากันเถิด สวัสดีครับ
ประชาธิปไตย
จงเจริญ ประชาธิปไตยจงเจริญ ประชาธิปไตยจงเจริญ ประยุทธ์ออกไป ประยุทธ์ออกไป
พวกเรา แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม มีข้อเรียกร้อง และแถลงการณ์ที่อยากให้ทุกคนได้ฟัง ให้รัฐบาลได้ฟัง และสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ฟัง ประกาศ กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมฉบับที่1ราษฎรทั้งหลาย นับตั้งแต่คณะราษฎรได้ก่อการอภิวัตเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้น ราษฎรทั้งหลายได้หวังว่า ประเทศของเราจะมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอยู่เหนือระบอบการเมืองอย่างแท้จริง แต่การหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ เนื่องด้วยกษัตริย์ยังคงทรงอำนาจแทรกแซงเหนือการเมืองเป็นต้นว่า เมื่อเกิดการรัฐประหารล้มล้างรัฐบาลอันได้มาซึ่งกระบวนการทางประชาธิปไตยอย่างแท้จริงครั้งใดกษัตริย์ก็ทรงลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งหัวหน้าคณะรัฐประหาร อันเป็นการรับรองให้การรัฐประหารครั้งนั้นๆชอบด้วยกฎหมายทุกครั้งไป มิหนำซ้ำ ยังทรงโยกย้ายกำลังพล รวมถึงถ่ายโอนงบประมาณแผ่นดินจำนวนมากเข้าเป็นส่วนของพระองค์เอง นอกจากนี้ยังทรงใช้พระราชอำนาจนอกกฎหมายแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญที่ผ่านการประชามติแล้วให้เสด็จไปประทับนอกราชอาณาจักรได้โดยไม่ต้องตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เหตุที่ทำได้เช่นนี้ เนื่องจากรัฐบาลเผด็จการ ยอมสยบยอมอยู่ภายใต้เงาของกษัตริย์ และยังแอบอ้างสถาบันกษัตริย์เพื่อหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง จะได้เห็นว่าพวกเขาเหล่านี้สมประโยชน์กัน การเช่นนี้ย่อมเป็นปรปักษ์ต่อหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไม่มีประเทศประชาธิปไตยประเทศใดจะปรากฏการกระทำเช่นนี้ ราษฎรทั้งหลายพึงรู้เถิดว่ากษัตริย์ประเทศเรานี้มิได้ทรงอยู่เหนือการเมือง หากแต่เป็นรากเหง้าของปัญหาทางการเมืองตลอดมา นอกจากจะทรงละเลยหน้าที่การเป็นประมุขที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนแล้ว ยังเสด็จไปเสวยสุขประทับอยู่ต่างแดนโดยใช้เงินภาษีของราษฎร ทั้งที่ราษฎรทั้งปวงกำลังประสบความยากลำบากจากสภาวะข้าวยากหมากแพง อีกทั้งทรงมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับกลุ่มกบฏผู้ก่อการรัฐประหารล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย จึงเป็นที่ประจักษ์ชัดว่า หากไม่มีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้สถาบันกษัตริย์ดำรงอยู่ร่วมกับสถาบันราษฎรได้นั้น ราษฎรย่อมหมดศรัทธาต่อสถาบันกษัตริย์โดยแน่แท้ เพราะเหตุนี้ แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมจึงขอเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาว่าด้วยสถาบันกษัตริย์ดังต่อไปนี้ 1. ยกเลิกมาตรา 6 ของรัฐธรรมนูญที่ว่าผู้ใดจะกล่าวฟ้องร้องกษัตริย์มิได้และเพิ่มบทบัญญัติให้สภาผู้แทนราษฎรสามารถพิจารณาความผิดของกษัตริย์ได้เช่นเดียวกับที่เคยบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับคณะราษฎร 2. ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 รวมถึงเปิดให้ประชาชนได้ใช้เสรีภาพแสดงความคิดเห็นต่อสถาบันกษัตริย์ได้ และนิรโทษกรรมผู้ถูกดำเนินคดีเพราะวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ทุกคน 3. ยกเลิกพรบจัดระเบียบทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์พ.ศ. 2561 และให้แบ่งทรัพย์สินออกเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกระทรวงการคลัง และทรัพย์สินส่วนพระองค์ที่เป็นของส่วนตัวของกษัตริย์อย่างชัดเจน 4. ปรับลดงบประมาณแผ่นดินที่จัดสรรให้กับสถาบันกษัตริย์ ให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจของประเทศ 5. ยกเลิกส่วนราชการในพระองค์ หน่วยงานที่มีหน้าที่ชัดเจน เช่น หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ให้ย้ายไปสังกัดหน่วยงานอื่น และหน่วยงานที่ไม่มีความจำเป็น เช่น คณะองคมนตรีนั้นให้ยกเลิกเสีย 6. ยกเลิกการบริจาคและรับบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลทั้งหมด เพื่อกำกับให้การเงินของสถาบันกษัตริย์อยู่ภายใต้การตรวจสอบทั้งหมด 7. ยกเลิกพระราชอำนาจในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในที่สาธารณะ 8. ยกเลิกการประชาสัมพันธ์และการให้การศึกษาที่เชิดชูสถาบันกษัตริย์แต่เพียงด้านเดียวจนเกินงามทั้งหมด 9. สืบหาความจริงเกี่ยวกับการสังหารเข่นฆ่าราษฎรที่วิพากษ์วิจารณ์หรือมีความเกี่ยวข้องใดๆเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ 10. ห้ามมีให้ลงพระปรมาภิไธยรับรองการรัฐประหารครั้งใดอีก ทุกคนคะ ข้อเรียกร้องเหล่านี้ หาใช่ข้อเสนอเพื่อล้มล้างสถาบันกษัตริย์ไม่ แต่เป็นข้อเสนอโดยความปรารถนาดีเพื่อให้สถาบันกษัตริย์ได้อยู่เป็นมิ่งขวัญให้แก่ประชาราษฎร์ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยต่อไป ทั้งนี้สถาบันกษัตริย์จะตั้งอยู่มั่นคงสถาพรในโลกยุคปัจจุบันได้นั้น จะต้องเป็นสถาบันกษัตริย์ที่ไม่มีอำนาจเกี่ยวข้องกับการเมือง ถูกควบคุมและตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์ได้ และไม่เป็นภาระต่อราษฎร จึงจะนับได้ว่าเป็นสถาบันกษัตริย์ที่สง่างามธรรมศาสตร์และการชุมนุมจะไม่จบเพียงเท่านี้ วันที่ 12 สิงหาคม 9 โมงเป็นต้นไปที่สวนลุมพินีเจอกันค่ะทุกคน และสุดท้าย ขออนุญาตเปลี่ยนข้อความนิดนึงนะคะ พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่มาในวันนี้ รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพ แล้วเจอกันวันที่ 12 สิงหาสวนลุมพินีค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน